สวัสดีครับผมเพื่อนๆนะครับนี่คือเหรียญ เสี้ยวนะครับรัชกาลที่ห้านะครับผม ปีรศหนึ่งหนึ่งสี่นะครับเหรียญอายุร้อยกว่าปีนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนที่ผลิตขึ้นใช้จ่ายในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ อ่าผลิตขึ้นใช้จ่ายในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับไม่ใช่เหรียญหายากหรือเป็นเหรียญที่ระลึกที่สร้างหรือว่าผลิตน้อยแต่อย่างใดนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นใช้จ่ายเหมือนเหรียญปัจจุบันของเรานี่เองนะครับแต่ในสมัยก่อนนะครับ โลหะที่ใช้ในการผลิตเนี่ยส่วนใหญ่จะผลิตจากดีบุกทองแดง จากจากดีบุกจากทองแดง จากเนื้อเงินเนื้อเงินนี่จะส่วนน้อยนะครับ เนื้อเงินนี่จะส่วนน้อยที่ จะได้ใช้จ่ายกันเพราะว่าค่าเงินในในสมัยก่อนนะค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ที่เห็นใช้จ่ายกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นทองแดงดีบุก หรือว่าพวกเบี้ยหอยต่างๆนะครับในสมัยก่อนที่เขา ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้จ่ายแทนเงินตรา นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับหนึ่งในเหรียญนั้นที่มี การพัฒนาขึ้นมาในสมัยของรัชกาลที่ห้านะครับก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเริ่มมีพระฉายาลักษณ์ของ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นพระสยามเทวาธิราชนะครับเป็นเทวดา ประจำประเทศของเรานะครับในสมัยรัชกาลที่สี่เริ่มแรกสร้างขึ้นมาแต่รัชกาลที่ที่ห้าท่านเนี่ยได้นำพระสยามเทวาธิราชเนี่ยมาไว้อยู่ด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อให้เป็นสิริมงคล ให้ให้เป็นสิริมงคลนะครับ เหรียญรุ่นนี้จึงเป็นเหรียญที่ไม่ต้องผ่านพิธีปลุกเสกใดๆเลยนะครับอ่าไม่ต้องผ่านพิธีปลุกเสกใดๆเลยนะครับ อ่ะกลับมาต่อกันที่ ตรงนี้ครับเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับเหรียญหมุนเวียนก็เปรียบเสมือนเหรียญ ที่เราใช้จ่ายกันทุกวันนี้แหละครับผลิตขึ้นเพื่อให้เพียงพอต่อการใช้จ่ายในสมัยนั้นนะครับก็จะมีด้วยกันสามชนิดราคานะครับ โสรสอัดเสี้ยวสามชนิดราคาเหรียญเสี้ยวนี่คือชนิดราคาที่ใหญ่ที่สุดในรุ่นอ่าครับเพื่อนๆขอบด้านข้างของเขาเนี่ยจะเป็นขอบปั๊มกระบอกโบราณนะครับในสมัยรัชกาลที่ห้านี้ยังไม่มี ไฟฟ้าที่มันแบบเครื่องจักรที่มันแบบทันสมัยนะครับก็จะเป็นพวกเครื่องแรงดันไอน้ำนะครับอ่าเป็นถือว่าเป็นวิวัฒนาการแรกในการผลิตเหรียญกระสาบของเราเลยนะครับเครื่อง แรงดันไอน้ำเนี่ยเพราะสมัยรัชกาลที่สี่นี่ยังเป็นแบบ ใช้แรงแรงคนอยู่นะครับในการกดแม่พิมพ์ในการ ผลิตเหรียญนะครับแต่ในสมัยของรัชกาลที่ห้านี่เริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับเป็นแบบ เครื่องเครื่องจักรไอน้ำนะครับ ในการปั๊มนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นตัวแม่ตาหรือว่าตัวเครื่องที่ผลิตเพื่อนๆจะนึกออกเลยว่า ทำไมเขาถึงเรียกว่าเหรียญปั๊มกระบอกนะครับ เพราะเครื่องน่ะจะมีลักษณะเป็นแท่ง คล้ายๆกระบอกนะครับมันจะมีแบบหน้าและแบบหลังในการผลิตนะครับผม อ่า เดี๋ยวถ้าว่างๆหรือว่าผมไปเจอข้อมูลที่เป็นไอ้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอานำมาให้เพื่อนๆได้ได้เห็นกันนะครับว่าเครื่องเนี่ยมันเป็นแบบไหนผมเคยเจอนะแต่ผมไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บรูปนั้นไว้นะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ว่า หลายๆท่านยังเข้าใจผิดว่าอายุร้อยกว่าปีเนี่ยการเช่าหาจะต้อง สูงนะครับอาจจะไปได้ยินจาก ทางโน้นทางนี้มาหรือคำบอกเล่ามาผมบอกย้ำตรงนี้ว่าไม่ถึงนะครับเพื่อนๆไม่มีทางถึงนะครับ เพราะว่าเป็นแค่เหรียญหมุนเวียนปกติเว้นแต่สภาพสวยเนี่ยก็ยังเล่นกันอยู่แค่ เต็มที่เลยสวยๆแบบสวยมากๆก็อยู่หลักหมื่นนะครับ สวยมากๆในที่นี้คือสภาพแบบผิวไฟอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยไม่ผ่านการใช้แบบผิวไฟแบบแชมป์ๆอย่างเงี้ยอ่า อย่างนั้นอ่ะ โอเคหลักพันหลักหมื่นนะครับแต่ถ้าสภาพแบบนี้คือหลักสิบนะครับเพื่อนๆหลักสิบเท่านั้นเองนะครับจะขึ้นถึงร้อยนี่ยากนะครับ อ่าสวยกว่านี้ก็จะอาจจะอยู่หลักร้อยนะครับผม สองสามร้อยอะไรประมาณนี้เนี่ยริ้วรอยเยอะนะครับจากการใช้งานนะครับจากการผ่านการเวลามานานนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคนะครับ